ลุยต่อครับผม สู้ครับ
สู้เสมอ บ่มีท้อครับผม
เออ สุดยอดครับผม คนหนึ่งหอบ คนหนึ่งตัดครับผม เพื่อความว่องไวนะครับ ส่วนผมมาสองคนกับคุณพ่อนะครับผม ก็คุณพ่อตัดเอา เพราะว่าหญ้าล้มนะครับ หญ้าล้ม ใช้เครื่องก็คงจะลำบากนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังคำหมื่นนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่แปลงหญ้านะครับ อำเภอแคนดง จังหวัดบุรีรัมย์ครับ มาสองคันรถนะครับ ครับ อันนี้ก็ใกล้จะเต็มแล้วนะครับผม ตันละ 1,500 นะครับผม ดูถามพี่ใหญ่ครับผม
สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ เป็นจั่งใดหัวหน้าใหญ่
โอ้ ไม่เอเลยครับ
ไม่เอเลย ติดลมเนาะ รถก็ติดลมด้วย
นี่มันติดแต่ว่าคนบอกก็ต้องบอกมือเบาแล้ว
เบาครับผม เบาแล้ว
แต่ว่าก็สู้เราครับ
ครับ สู้คือเก่า
หาทางมาจะมาได้ครับ
นี่ก็จะเอาเต็มรถบ่นี่
ครับ
เต็มรถ 1,500
ครับผม เพิ่นมาเลยครับ ไม่ได้ช่างรถมาแล้ว
ไม่ได้ช่างแต่ช่างนะครับผม เจ้าของมาแล้ว อย่าปากนะครับ อย่าปาก เจ้าของเพิ่นมาแล้วครับ
ไปรถเจ้านะ เออ บ่เบิ่ง
เราก็จะเอา 1 ตันนะครับผม เพราะว่ารถเราน่าจะใส่ไม่ได้เยอะนะครับ คนอ้วนนี่มาสี่คน ไอมาสี่คน มาสี่คนนะครับ ส่วนผมมาสองคนกับคุณพ่อนะครับ มาแต่เช้าแต่ว่ารถติดหล่มนะครับผม ทางมาลำบากครับ ดูรถ <laughs> อ้วนกำลังอ่อนวอนอ่อนวอนเนาะ <laughs> นวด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 
โอ้โห ไปตัดท่อเราก็คือ
ลุยต่อครับผม สู้ครับ
สู้เสมอ บ่มีท้อครับผม
เออ สุดยอดครับผม คนหนึ่งหอบคนหนึ่งตัดครับผมเพื่อความว่องไวนะครับส่วนผมมาสองคนกับคุณพ่อนะครับผมก็คุณพ่อตัดเอาเพราะว่า หญ้าล้มนะครับหญ้าล้มใช้เครื่องก็คงจะลำบากนะครับ หญ้าตัวนี้เยอะมากนะครับ100 ไร่นะครับผม100 ไร่แต่ว่าเขาเอาไปส่งที่บ้านช้างนะครับบ้านช้างบ้านตะกลางนะครับ เห็นนะครับผม นี่แหละครับชีวิตชาวช้างนะครับผม วันนี้ผมก็ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณ คุณพ่อคุณแม่ FC นะครับผมที่ร่วมสมทบทุนซื้อหญ้านะครับผมเพื่อจะนำไปปลูกให้กับ คำหมื่นน้องบัวตองนะครับผม ส่วนของอ้วนก็จะตัดไปให้คำแพงโอ้
ครับผม
ให้คำแพงกับผู้ผาครับบูยกล้อยกล้อ นู่ ทำงานยังไงไม่ให้เหนื่อยนะครับผมก็อารมณ์ ไม่หงุดหงิดครับผมโอ้โห แรงแรงแรงทำงานยังไงไม่ให้เหนื่อยครับผมก็ทำงานอย่างมีความสุขนะครับ อยู่กับคุณอ้วนอารมณ์ดีครับผม ครับเดี๋ยวเรารอไปชมนะครับผมตอนเราเสร็จแล้วนะครับผม จะได้เยอะแค่ไหนนะครับ ครับตอนนี้มาถึง แปลงหญ้าแล้วนะครับที่จะปลูกแล้วนะครับผม นี่นะครับบริเวณ ก็กว้างพอสมควรนะครับ
เอาเลยเอาเลย
นี่ครับเอาหญ้า มากองไว้ครับพรุ่งนี้ก็จะไถแล้วก็จะปลูกนะครับ ได้มาเต็มคันรถนะครับ แดดร้อนมากเลยนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับผมที่จะปลูกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเหลือไปให้ช้างของเราด้วยนะครับผม ครับตอนนี้ย่ามาถึงบ้านแล้วนะครับ นี่ครับคำหมื่นบัวตองนะครับผม หิวไหมคำหมื่นเสียงก่อน ดังๆ เสียง นะครับผมเราก็จะตัดใบ แล้วก็เอาลำนะครับเอาพันหญ้าเอาไปให้ช้างนะครับเฮ้ยเอาพันหญ้าไปปลูกนะครับเอาใบไว้ให้ช้างกินนะครับ บัวตองเสียงก่อน ดังๆดังๆก่อน เสียง โอ้เจ๊อ้วนเสียงอย่างเดียวเลย หิวมากนะครับหิวมาก เสียงก่อน บนสูง ครับ เอาใบให้ช้างกินนะครับ ส่วนลำเก็บเอาไว้ไปปลูก แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ลงไว้ที่แปลงหญ้าแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมสำหรับคุณพ่อคุณแม่ FC นะครับ ผมที่ร่วมสมทบคะแนนซื้อพันธุ์หญ้านะครับ ผมขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็ฟ้าร้องแล้ว ครับท้องฟ้าเริ่มจะมืดมาอีกแล้วนะครับ ผม บัวตองนี้ยังไม่ได้อาบน้ำเลยเพราะเราไปแต่เช้านะครับ เราไปตัดหญ้าตั้งแต่เช้านะครับ ดู น้ำยังไม่ได้อาบเลย ส่วนเจ๊อ้วนนี้อาบน้ำแล้วนะครับ น้องไฟพาไปอาบนะครับ บัวตองเดี๋ยวสักครู่หนึ่งก็คงจะได้ พาไปอาบน้ำนะครับ ดูคราบดินนะครับ ที่เขานอน ติดแก้มอยู่นะครับ ผม ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ไปตัดหญ้ามานะครับ ผม เอาไว้เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ